สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ชาววัวนะครับเนาะ มื้อนี้ก็ได้มีโอกาสกลับมาพบมาพ้อกันคือเก่าครับ ที่ช่องกุ้งเจริญทรัพย์วัวงามอีสานใต้ ผมครับกุ้งเจริญทรัพย์รับหน้าที่บรรยายคือเก่านะครับเนาะ สิพาพี่พาน้องมาเบิ่งวัวโคม วัวโครมสวยๆครับ แม่ประเภทลูกกระทบฮินดูบราซิล ผสม KF68 ลูกออกมาเป็นจังไดเป็นจังซี่ครับพี่น้อง เนื้อหนังมาเต็ม เนื้อหนังมาเต็มได้โครงสร้างจากแม่นะครับเนาะ มื้อนี้เขาได้ลูกสาวหลาครับ มาจูงวัวให้ มาจูงวัวเลี้ยงซอยพ่อครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นการหัดปลูกฝังให้ลูกเฮ็ดในสิ่งที่ดีๆนะครับเนาะ เพิ่นสิได้มีเวลาใช้เวลาให้เป็นประโยชน์ครับ ปลูกฝังสิ่งดีๆให้กับลูกเต้า บ่ได้ไปหาเลาะเล่นเนาะครับเนาะ <coughs> สำหรับช่วงนี้งัวเป็นโรคลัมปีสกินกะฝากความเป็นห่วงเป็นใยสำหรับทุกครัวเรือนเนาะครับเนาะ สำหรับพี่น้องชาวเกษตรกรที่เลี้ยงวัวควายนำกันเนาะครับเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้สุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ให้สู้ให้ผ่านไปได้นำกันครับ บ่มีหยังดอกครับ มันก็ต้องมีอยู่แล้วล่ะครับ มื้อหนึ่งโรคภัยไข้เจ็บกะให้เฮาเรียนรู้ ตื่นตัวป้องกันเนาะครับเนาะ เฮาต้องอยู่กับมันได้ และเฮาก็ต้องป้องกันมันได้ครับ บ่มีหยังที่เฮาบ่พ้อหรอกครับ เกิดมาเป็นคน มันก็ต้องพ้อหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับสุผู้สุคนเนาะครับเนาะ ที่เลี้ยงงัว เรื่องราคาวัวคือกันครับ ช่วงนี้เขาหยุดการซื้อขาย เฮาก็เลี้ยงงัวใจเย็นๆ ดูแลงัวในคอกในฟาร์มเฮาให้มีคุณภาพ เพื่อเตรียมตัวตลาดเปิดมา เฮาก็สิได้มีงัวคุณภาพไว้สู่ตลาด ป้อนตลาดเนาะครับเนาะ วัวคุณภาพดีไผก็อยากได้เด้อพี่น้องเด้อ วัวคุณภาพดีในที่นี้หมายถึงหยัง สุขภาพ อนามัย ความเป็นอยู่ วัคซีนบำรุง ทุกอย่างนะครับเนาะ สำหรับพี่น้องท่านใดที่ <coughs> บ่ได้ใส่ใจเรื่องงัว กะให้พี่น้องใส่ใจงัวกับของนะครับเด้อ เป็นมามันสิบ่ได้รักษายากครับ <coughs> ผมก็ได้กล่าวไว้หลายเทื่อแล้วครับ การเลี้ยงงัว เราต้องป้องกันตั้งแต่อันแรกพู้นล่ะครับ เพราะว่าโรคภัยหยังมันสิมา มันก็สิได้เบิ่งง่าย ก็คือเรื่องถ่ายพยาธิบำรุงสุขภาพงัวนะครับเนาะ 3 เดือน 6 เดือนนี่เราต้องควรถ่ายนะครับ นี่งัวในคอกในฟาร์มเป็นทุกตัว ได้ถ่ายไว้ มันก็มีประโยชน์เด้พี่น้อง มีประโยชน์ เพราะว่าเป็นหยัง เป็นบ่เป็นแฮง ถึงเป็นก็เป็นตุ่มหนึ่งสอง เอายาเขียวใบโพธิ์กรอกกะเซา ฉีดยาก็เซาเข็มหนึ่ง มันบ่ได้เป็นหลาย ส่วนตัวที่เป็นหลายก็คือส่วนมากที่เป็นงัวที่บ่เคยพ้อยาหยัง บ่เคยพ้อถ่ายพยาธิบำรุง บ่เคยพ้อวัคซีนหยัง ตัวนี้มันก็สิรักษายากแหน่ ก็รักษาได้คือกันครับ งัวใหญ่เนาะครับเนาะ ภูมิต้านทานหลายก็รักษาได้ ส่วนงัวน้อยติครับ ถ้าเป็นแล้วอันตราย มันเป็นเร็วนะครับงัวน้อย แต่ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับทุกผู้ทุกคน <coughs> นี่ครับ เอาเพิ่นออกมากินหญ้าเนาะ นะลูกเนาะ เลี้ยงงัวม่วนบ่ลูก ม่วน ลูกสาวว่าเลี้ยงงัวม่วนครับ โคมนี่ติดจองไปสารคามเนาะครับเนาะ เฮาเอาออกมายืดเส้นยืดสาย เลี้ยงถ่าเพิ่นครับตัวนี้ ติดจองไปสารคาม แม่ลูกตัวเมียทายาท KF68 ตัวนี้ ติดจองสารคาม สำหรับพี่น้องท่านใดที่ต้องการงัวในคอกในฟาร์มกะ ช่วงนี้สามารถโทรมาสอบถามได้เลยครับเด้อ ที่เบอร์โทร 0622680039 งัวในคอกในฟาร์มเฮาก็มีให้ตลอดครับ ที่สำคัญ ซื้อขายสามารถจับจองไว้ได้ครับ โรคเซาเฮาค่อยสิไปส่งให้ บ่มีปัญหาครับ ตัวนี้เลี้ยงให้ฟรี สำหรับพี่น้องท่านใดที่อยากเอาไป อยากได้งัวในคอกในฟาร์มไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์นะครับเนาะ <coughs> นี่ครับ สุขภาพดี กินหญ้าเก่งทั้งแม่ทั้งลูกครับ นี่ครับ สองตัวนี้ได้วัคซีนแล้วนะครับ ได้วัคซีนป้องกันลัมปีสกิน อย่างของทางลับนะครับเนาะ ซื้อมาขวดละ 4,500 มาฉีดให้เพิ่นละ กะบ่ฮู้ว่าสิป้องกันได้ส่ำใด แต่กะดีกว่าบ่เฮ็ดหยังครับ <coughs> เรื่องความสะอาดคอกเฮาคือกันครับ คอกเฮาให้แห้ง อย่าให้มีเหลือบมีไร อย่าให้มียุง ถ้าไผมี พอมีต้นทุนแหน่กะกางมุ้งเนาะครับเนาะ กางมุ้งฆ่าเชื้อ ให้เพิ่นอยู่สม่ำเสมอครับ พวกฆ่าเชื้อ พวกอย่าให้คอกสกปรก เป็นแหล่งเพาะพันธุ์ยุง เพาะพันธุ์แมลงวันนะครับเนาะ โอ้ มันดึงหนูบ่ลูก ครับ นี่ก็เฮาก็ปลูกฝังให้ลูกเฮาเฮ็ดในสิ่งที่ดีๆ เนาะครับเนาะ เพิ่นสิได้มีเวลา เพิ่นสิได้มีแนวเฮ็ดครับ <coughs> ก็บ่ได้ยาก บ่ได้ง่าย สามารถเฮ็ดกันได้ทุกคนเนาะครับเนาะ สำหรับเรื่องป้องกันนะครับเด้อพี่น้อง ยาตัวใดแน่ที่ฉีดป้องกันแมลง ป้องกันเหลือบ ป้องกันไร ถ้าพี่น้องต้องการสอบถาม ก็โทรมาที่เบอร์นี่แหละครับ 0622680039 <coughs> วัคซีน ไว้วัคซีนหยังกะ ผมก็บอกได้ แนะนำได้อยู่ครับ กะ แต่ว่าผมบ่มีจำหน่ายนะครับเด้อ กะสิบอกช่องทางในการ ลูกๆ มันสิซนแป๊บดึงออกมาอีกจักหน่อย หนูอันย่างมา หนูดึงเสือกมา นี่ครับ วัวใหญ่ เอาให้ลุงตีเอาเข้าคอกเลยลูก โอเคนะครับเนาะสำหรับพี่น้องท่านใดที่มีข้อสงสัยปัญหาหยังกะโทรหาผมได้เด้อครับเด้อที่เบอร์โทร 0622680039 ครับ สำหรับมื้อนี้กะขอ จากไปด้วยคำว่าสวัสดีครับ